ไม่เคยทำฟันเลย หุบปากลำบากมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mely Millo วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ vlog One Day with Me เป็น One Day with Me ธรรมดาแหละค่ะค่ะเมืองบะอู้แล้วนะเจ้า วันนี้ก็คือเรามีอะไรจะต้องไปทำหลายอย่างมากๆนะคะ ก็เลยจะมาอัด vlog ให้ดูซะหน่อยแบบจะดูมีอะไรลงอะเนาะ โอเค รอคุณแม่ช้อปปิ้ง ร้อนมากเลยบิ๊กซีเชียงใหม่คือร้อนมากแบบคุณมีแอร์หรือเปล่า ตอนนี้เราออกจากบิ๊กซีแล้วกำลังจะไปกินข้าว ถึงแล้วถึงแล้วโล่งมาก เพราะว่ามาวันธรรมดา ลองมาดีกว่า Let's go to ยุพราชวิทยาลัยสกูลเราจะไปซื้อสมุดหนังสือไม่ซื้อสมุดอย่างเดียวนะคะ แค่นั้นแหละ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนแล้ว แล้วก็ไปซื้อสมุดมาแล้วเรียบร้อย สมุดอยู่นู่น ตอนนี้เรากำลังจะไปคลินิกทำฟันนะคะ จะไปขูดหินปูน แต่สภาพแบบนี้จะถึงเมื่อไหร่ละเนี่ย เป็น4 นาทีที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไฟแดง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  พอถอนทันเสร็จตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะเขากัดผ้าก๊อซอยู่ ก็หมอก็ให้ยาพาราแก้ปวด แต่ก็คือไม่ปวดหรอกค่ะ คืออันนี้คือที่เราถอนนะคะ มันถอนแบบฟันน้ำนมที่แบบมันหักไม่หมดอะคือมันเหลือนิดเดียวอะถอนออกนะคะ ซึ่งแค่ป้ายยาชา ป้ายก็เหมือนในป้าย ขิงหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งนะคือเราเป็นคนที่ไม่เคยทำฟันเลย อันนี้คือ first time โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ มาเร็ว ตามมา ตามตาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ้าวทำอะไรอะแต่อะไรก็ไม่แดดจ้ามากเชียงใหม่ เชียงใหม่ไม่เหมือนเชียงใหม่ ตาล มาเร็ว ไปชวนพี่นอนเล่นเลย เหนื่อย ตันตันสวัสดี ติดฟัน ตอนนี้เราก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อ อ๋อ แล้วก็บอกหรือยัง บอกไปเถอะนะ ก็คือเราเอาผ้าก๊อซออกแล้วนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปถอนซี่นี้ออกนะคะ แล้วพอแผลหายก็จะ ไม่บอกดีกว่า
และวันนี้ก็มาถึงค่ะวันที่เราจะต้องไปถอนฟันก็คือซี่นี้นะคะฟันน้ำนมซี่สุดท้ายที่ไม่ยอมหลุดสักที เราไม่เคยถอนฟันนะคะก็ตื่นเต้นนิดนึง เราจะถอนตอน5 โมงอันนี้ยังเช้าอยู่ไม่เป็นไรทำใจมีเวลาทำใจอีกนาน เอาละค่ะ5 โมงเจอกัน
มันเยอะนะ มันไม่รู้ชื่อ น่าอ้วนจัง ก็วันนี้นะคะ เราจะมาทำ Get Ready with me to get brace ก็คือเราจะมาทำ Get Ready with me ก่อนไปติดเครื่องจัดฟันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อน ครีมซองใหม่นะคะ โอ้เดี๋ยวจะแต่งหน้าแล้วก็จะเล่าเรื่องเด๋อของเราไปด้วย คือทุกคนมันเปิดไม่ออก คือเรื่องที่เราจะเล่าต่อจากนี้คือเรื่องเด๋อของเราเองค่ะทุกคน คือวันนี้เราจะไปติดเครื่องมือใช่ไหมคะ จะไปทำฟันไง แล้วคือที่คลินิกก็โทรมา ใช่ ที่คลินิกก็แบบโทรมา confirm นัด ที่คลินิกก็โทรมา confirm นัดใช่ไหมล่ะ พูดย้ำกี่รอบแล้วเนี่ย คือ จะพูดคำเดิม แล้วทีนี้เขาก็โทรมาบอกว่าสะดวกเวลาเดิมไหม เวลาเดิมของเราเราเข้าใจว่าเวลาเดิมของเราคือ5โมง ก็เลยตอบไปว่าสะดวกค่ะ สะดวก5โมง <laughs> แต่จริงๆแล้วหมอนัด4โมงครึ่ง ไปบอกเขา5โมง แบบว่าหน้าแตกดังเพ้งไป1ที อายมาก แต่คือเก็บอาการอยู่ก็อ๋อ ค่ะ คือ อายมากฉันหน้าแตกค่ะทุกคน ใกล้กล้องเกินไปบอกได้นะคะ แต่เราจะไม่รู้ ใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไง ไปดูได้ที่คลิป Back to School นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไง ก็เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินก่อนไปติดเครื่องมือหลังกลับบ้านมาเราก็จะกินแค่โจ๊กนะคะ เพื่อรองท้อง นี่คือลุคเราแหละ เดี๋ยวถึงแล้วทาลิปอย่างเดียว จะทาลิปอย่างเดียว Activity ต่อไปที่เราต้องทำคือหนีบผม อันนี้คือเราหนีบผมเสร็จแล้วนะ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมาก แค่อยากให้ผมตรงผมเรียบ ก็เดี๋ยวโชว์ outfit ให้ดูดีกว่า outfit วันนี้เป็นธีม black เป็น black กับกางเกงยีนขา ต้องปีนเก้าอี้ให้ดูไหมเนี่ย <laughs> ทุลักทุเลจริง ขาเป็นแบบนี้ ทุกคนทำไมเราไม่ถ่ายในกระจกล่ะเว้ย คือเหตุผลที่ใส่สีดำเพราะว่า
เพราะว่าอยากให้สียางเด่น สียางอะไร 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 ไม่บอก
Everyone เรากำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ ซาลาเปา นี่ดีกว่า โอวัลติน หรือว่า สกินโอวัลติน หรือเก็บเจอร์โอวัลตินหรือเก็บเจอร์สองอันนี้น่าจะเข้ากันมากกว่า อุ่นได้ไม่ต้องตัดถุงออกไป เราจะทำให้มันยุ่งยาก ที่เราจะต้องทำตอนนี้คือเราจะมาแปรงฟันกันนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ที่ค้างคาไว้เมื่อกี้ก็คือลิปสติกใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้ว
A few moments later.
ตอนนี้ติดเหล็กแล้ว อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่มี หุบปากลำบากมาก สีส้มพูบอกแล้วตั้งใจจะใส่เสื้อดำมาวันนี้ เพราะว่าอยากให้สียางเด่น ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ คือหุบปากยากมาก ยางเป็นสีบานเย็น เนื่องจากสีประจำโรงเรียนเป็นสีบานเย็นนะคะ ซึ่งจะเปิดเทอมแล้วก็แบบโอเคเอาสีนี้ต้อนรับเปิดเทอมแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีตอนจะนอนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน ก็อันนี้เป็นประมาณ1เดือนหลังจากที่เราดัดฟันนะคะ ก็เราจะมาอัปเดตให้ฟังก็คือช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะมีอาการปวดฟันนั่นแหละ คือปวดร้าวเลยนะคะ เคี้ยวอะไรไม่ได้เลยประมาณ1อาทิตย์ แต่คือถ้าเกิดไปกินของแข็งอ่ะ ก็คือจะปวดทันที เรามีกินเครป อันนี้ก็คือยังพอทนได้ โรตีก็กินได้ จะเป็นพวกแบบหมูแข็งๆอะไรแบบนี้ก็คือจะยังกินไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปติดเครื่องมืออีก ก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบเดือน2เดือนครั้งอะไรแบบนี้ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอร้องเถอะค่ะ กดเถอะค่ะ บ๊ายบาย